ครบทุกสนาม
Where did that come from? Right kick to the body.
ที่มวยอาวัน
เกือบหลับแต่ก็กลับมาได้นะครับขอพลังจงสถิตฝังนะช่วงที่2เมื่อวานนี้สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยประเทศไทยทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีนะผู้ใหญ่ขาใหญ่ไม้หนักที่เคารพรักทุกคนเลยลืมไม่ได้เลยครับนักรักนักเลงนักลงทุนและจอมยุทธมวยไทยที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยครับวันนี้มาพบกันกับผมเหมือนเดิมครับ ชี้มวยชอบ วันนี้ผมจะพาไปชี้มวยชอบชอบหลังชั่งศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับประจำวันอังคารที่ 10 ธันวาคม 2567 ครับจะหยิบยกมาให้ทั้งหมดเนี่ย2คู่หน้าช่องครับส่วนข้อมูลมวยที่เหลือนะครับก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปผมได้เลยนะ และถ้าหากนะผู้ใหญ่ท่านใดที่รักและชื่นชอบในการลงทุนสายหมัดมวยและ ยังมองหาสถานที่ลงทุนที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับชี้มวยชอบขอแนะนำเลยนะครับคลิกที่ลิงก์สมัครกันเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะสมัครเข้ามาแล้วท่านจะได้อะไรบ้างครับ1และท่านจะได้ฟังเลยมวยหูฟรีๆ3ยก5ยกข้อมูลมวยทุกคู่ทุกรายการครับส่งเรทราคาก่อนชกส่งข้อมูลเนื้อตัวนักมวยและท่านจะได้เข้ากลุ่ม VIP ชี้มวยชอบ special นะครับที่ผมส่งแนวทางทุกวงการครับไม่ว่าจะเป็นไก่เดือยใต้ไก่ชนตัวชอบชี้วัวชนตัวชอบชี้มวยชอบซึ่งเป็นเมนหลักของผมนะครับซึ่งพวกผมเนี่ยตั้งใจทำกันมานานแรมปีแล้วละครับและตกดึกมาผมก็จะพาไปชี้บอลชอบรอบดึกนะครับชัดเจนทุกวงการครับที่นี่ที่เดียวครับ แล้วก็ครบ ทุกการลงทุนชี้มวยชอบจัดให้ครับนะผู้ใหญ่วันนี้ไปกันที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับ จัดให้หน้าช่องคู่รองน้องคู่เอกแล้วก็คู่เอกพระเอกนำรายการช่วงที่1ครับส่วนอีก6คู่ที่เหลือนะครับก็อัปเดตกันในกลุ่มนะสำหรับวันนี้ครับออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังเล่นมวยไม่ออกตัวนี่มีหวังได้ออกตังค์กันแน่นอนนะครับรายงานผลกันก่อนเลยเมื่อวานนี้ได้คือได้ครับโดนคือโดนของมันโดนกันได้นะ ช่วงที่1นะครับก็ 4-0 พูนสวัสดิ์แพ้ดีครับ ช่วงที่2นะครับกดยับเลย 4-0 เหมือนกันครับหวานฉ่ำไร้ยำใจครับพวกผมเนี่ยแม่นธรรมชาตินะครับพวกผมแพ้ก็แพ้หมดครับชนะก็ชนะหมดเหมือนกันพวกผมเนี่ยสไตล์ชี้มวยชอบครับสั้นๆง่ายๆก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องชี้มวยชอบผมไปด้วยนะครับและก็อีกหนึ่งช่องทางครับผมจะลงข้อมูลและก็แนวทางมวยไว้ในทางหน้าเพจนะครับเพจชี้มวยชอบ by God นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับพิมพ์คำว่าชี้มวยชอบจะขึ้นเพจของผมได้ทันทีครับสำหรับวันนี้ไปกันที่คู่รองน้องคู่เอกครับสั้นๆง่ายๆนะไม่ต้องพูดเยอะวันนี้ ศรีธนนชัยสุจีบะหมี่เกี๊ยวจะพบกับอินซีเหล็กเพชรแสงทองไปดูกันที่ทางด้านเจ้าศรีธนนชัยกันก่อนเลยครับศรีธนนชัยตัวนี้ครับอายุ 17 ปีครับส่วนสูงนี่ 170 เลยเป็นคนจังหวัดสกลนครนะครับชกมาแล้วนี่ก็ 50 ไฟนะสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยขวาครับขวาฝีมือครบเครื่องเลยซ้อมอยู่ที่ค่ายซูจีบะหมี่เกี๊ยวบางพลีนะครับวันนี้ลดไป 0.4 ปอนด์ครับทางด้านเจ้าศรีธนนชัยเนี่ยเป็นมวยฝีมือครับขวาหนักขวาแรงครับเข่าในก็เหนียวแน่นแทงบูดุดันอันตรายเลยสำหรับศรีธนนชัยนะครับ ซ้อมมาประมาณ 1 เดือนเต็มๆนะครับวันนี้แข็งแรงแข็งแกร่งครับ ไฟล่าสุดของศรีธนนชัยก็ไปแพ้ดวงสมพงษ์ MJ ไฟพอยต์มวยไทยยิมมานะในศึกเพชรยินดีช่วงที่ 2 เอาละเราไปดูกันที่คู่ชกครับเสือตันขยันตีของผมตัวนี้น่าจับตามองมากๆเลยนะครับเจ้าอินซีเหล็กเพชรแสงทองอายุ 17 ปีครับส่วนสูงนี่ 170 เลยมวยคู่นี้นะครับปาดหัวตัวเท่าเลย เป็นคนจังหวัดยโสธรครับชกมาแล้วนี่ก็ 50 ไฟนะครับสไตล์การชกนะตัวนี้เป็นมวยฝีมือครับหมัดหนักหมัดแรงครับ เจาะยางขว้างกระจกทั้งบูบุนได้หมดครับสำหรับแสงทองเนี่ยน่าจับตามองมากๆเลย วันนี้ลดไป 1.2 ปอนด์ไม่มีปัญหาครับมวยชกกลางคืนสบายๆครับวันนี้ต้นๆเนี่ยได้ลุ้นเลยครับเอาละเลทเปิดมาแพงไปหน่อยนะครับ 5-3 เนี่ย ไฟล่าสุดของแสงทองนะครับก็ไปชนะน็อกเจ้าเพชรสุโขทัยซูจีบะหมี่เกี๊ยวมาเอาละเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าครับสั้นๆง่ายๆตามสไตล์ชี้มวยชอบครับ ชี้มวยชอบคู่ที่ 1 หน้าช่องนะครับคู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่ทางด้านเจ้าอินซีเหล็กเพชรแสงทองครับเข้ารองอินซีเหล็กไปก่อนเลยครับต้นๆเนี่ย1 2 3นะครับผมมองว่ามีราคาเผลอๆเนี่ยเจ้าศรีธนนชัยเนี่ยหลับได้เหมือนกันครับสำหรับวันนี้นะครับคู่ที่ 1อินซีเหล็กเพชรแสงทองชอบก็จัดขัดใจก็สวนไปนะครับหมัดมวยอะไรก็เกิดขึ้นได้เข้าตัวถูกนี่ก็อย่าลืมออกตัวบังนะครับได้คือได้โดนคือโดนครับสนามจริงไม่มีคำว่าขอโทษนะครับชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาเราไปต่อที่คู่เอกพระเอกนำรายการครับวันนี้ปลายฟ้ากวยบางคอแหลมหรือว่าปลายฟ้าสอแสงชัยจะพบกับน้ำพุดาบทิศบางรักนะครับไปดูกันที่ทางด้านจะปลายฟ้าก่อนเลยปลายฟ้านี่จะได้เปรียบเรื่องช่วงชกครับ อายุ 18 ปีครับส่วนสูงนี่ 167 นะเป็นคนจังหวัด101ครับชกมาแล้วนี่ก็ 80 ไฟนะครับสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับซ้ายฝีมือเลยซ้ายครบเครื่องซ้ายทั้งแถบซ้ายทางเดียวไม่เกี่ยวกับใครด้วยนะครับซ้อมที่ค่ายสอแสงชัยจังหวัด101นะครับวันนี้สำหรับปลายฟ้าเนี่ยลดไป 1 ปอนด์นะครับสไตล์การชกของปลายฟ้านะครับตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับจังหวะฝีมือครบเครื่องครับเรียกได้ว่านอกในชายานอกได้ในมีครับตัวนี้อาวุธหนักอาวุธแรงซ้ายทั้งแถบนะครับขวาไว้ยืนเยี่ยวนะซ้อมมา1 เดือนเต็มๆครับสำหรับปลายฟ้าเนี่ยมวยเคยแพ้เคยชนะกันมานะครับงูเหลือมเจอเชือกกล้วยนะครับวันนี้ปลายฟ้าเนี่ยแพ้น้ำพุมา2 ครั้งแล้วนะครับน้ำพุน่าจะย้ำแค้นไปได้นะไปดูกันที่ทางด้านสถิติการชกครับปลายฟ้าเนี่ยไฟล่าสุดนี่ก็ไปแพ้น็อกเจ้าก้องธรณีบอรุ่งโรจน์มาในศึกเพชรยินดีช่วงที่2นะครับเราไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกครับน้ำพุดาบทิพย์บางรักน้ำพุตัวนี้ครับพลังแฝงก็เยอะเหมือนกันครับออกสไตล์คล้ายๆเป๊กนะครับอายุ 20 ปีครับส่วนสูงนี่ 162 เรียกได้ว่าเตี้ยตันขยันตีนะครับ เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษครับชกมาแล้วนี่ก็100ไฟนะครับทางด้านกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยจะอยู่ที่น้ำพุนะครับสไตล์การชกของน้ำพุนะครับไม่ต้องพูดเยอะเลยซ้ายเจอขวาครับคู่นี้น้ำพุเนี่ยเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องครับวันนี้ลดไป 0.3 ปอนด์นะสไตล์การชกเนี่ย ฝีมือครับครบเครื่องเลยต่อยหนักเตะหนักขวาหนักขวาแรงครับปั้มดีตีเหนียวนะครับไล่เหลี่ยมไล่คมกันนี่น้ำพุเนี่ยเหลี่ยมมวยจะดีกว่านะครับยิ้มพิฆาตรับฉายานี้ไปเลยนะครับสำหรับไฟล่าสุดของน้ำพุนะครับก็ไปแพ้ให้เพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยนะครับโอ้โหแพ้น็อกยก4นะครับวันนั้นน้ำพุสู้ไม่ได้จริงเพชรทวีชัยเนี่ยเป็นมวยเก่งน่าจับตามองมากๆเลยนะครับนักมวยคนนี้ เอาละเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าครับ ชี้มวยชอบคู่ที่2ครับหน้าช่องคู่นี้ผมชี้มวยชอบไปที่น้ำพุดาบทิศบางรักนะครับชอบก็จัดขัดใจก็สวนมานะผู้ใหญ่วันนี้นะครับผมมองว่าน้ำพุเนี่ยเป็นงูเหลือมเจอเชือกกล้วยนะครับมวยคู่นี้นะครับ เจ้าปลายฟ้าเนี่ยแพ้มา2ครั้งแล้วรู้ทางรู้เหลี่ยมรู้มวยกันดีรู้พละกำลังกันด้วยผมมองว่าน้ำพุเนี่ยกดอยู่แน่นอนครับคู่นี้ไปที่ทางด้านเจ้าน้ำพุดาบทิศบางรักก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้หน้าช่อง2คู่ส่วนข้อมูลมวยที่เหลือนะครับก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปอัปเดตกันในกลุ่มนะครับสำหรับวันนี้ชี้มวยชอบออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังเล่นมวยไม่ออกตัวนี่มีหวังได้ออกตังกันแน่นอนครับด้วยความหวังดีจากชี้มวยชอบครับไม่มีหรอกครับเทวดาที่ไหนที่เขาให้มวยเข้าทุกวันแม่นทุกตัวเนี่ยถ้ามีบอกผมนะครับผมจะอาราธนาขอไปเป็นลูกศิษย์เลยสำหรับวันนี้ครับก็อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับเพจ Facebook ชี้มวยชอบ by God นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ชี้มวยชอบ by God ทางช่อง TikTok ก็บินบ่อยเหลือเกินเดี๋ยวก็ทำใหม่ครับฝากกดติดตามผมไปด้วยสำหรับวันนี้รวยๆเฮงๆครับ ออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังสวัสดีครับ